สวัสดีครับ พบกับรายการสุขภาพดี With me with us รายการเพื่อคนรักสุขภาพนะครับ และใน อี พี ก่อนหน้าครับ แม็กได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมเส้นทางการวิ่งที่ได้ feel แล้วก็บรรยากาศเหมือนวิ่งอยู่ในอุโมงค์ต้นไม้ คือมีต้นไม้ปกคลุมบนหัวเลย แล้วใน อี พี นี้ครับ ในจุดต่อไปที่แม็กจะพาไปเนี่ยนั่นก็คือเนินราชพฤกษ์นั่นเองนะครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถเห็นวิว Mountain View เป็น Panorama เลย ก็คือเห็นทั้งบรรยากาศเขาทั้งบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับยังจะพาคุณผู้ชมไปพื้นที่ลานด้านหน้าทางเข้าอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยสามารถที่จะปั่นจักรยานนะครับ เล่นจักรยานขาไถ เล่นโรลเลอร์เบลดแล้วก็สเก็ตบอร์ดก็ได้ด้วยนะครับ รับรองว่าวันนี้เนี่ยน่าสนใจอย่างแน่นอนเลยครับ
มาที่จุดแรกครับ นั่นก็คือเนินราชพฤกษ์นั่นเอง ซึ่งระยะทางการวิ่งเส้นทางนี้จะอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตร คุณผู้ชมสามารถที่จะกำหนดโปรแกรมการวิ่ง รอบในการวิ่งของตัวเองได้เลย แค่คุณผู้ชมเดินหรือวิ่งเหยาะๆเนี่ยสัก สอง รอบ สอง กิโลเมตร ก็ burn แคลอรี่ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย แคลนะครับ นี่พูดแล้วเนี่ยแม็กอยากจะลงไปวิ่งเลย ซึ่งในเส้นทางการวิ่งบนถนนที่ทอดยาวตั้งแต่ทางเข้า จนถึงรอบๆเนินราชพฤกษ์นี้ครับ ก็จะถูกแบ่งเส้นฝั่งไว้ให้ด้วย ถ้าใครที่ชอบ speed สาย speed หน่อยก็ชิดวงนอกเลย และสำหรับใครที่อยากจะเดินหรือวิ่งเหยาะๆก็ให้วิ่งชิดขวาเพื่อความปลอดภัยตามมาตรการ และเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาระหว่างการวิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของบรรยากาศเนี่ยบอกเลยว่า feel good มากๆครับคุณผู้ชม เพราะว่าในจุดนี้เนี่ยเมื่อเราวิ่งเหนื่อยๆแล้ว คุณผู้ชมสามารถที่จะขึ้นมานั่งพัก นั่งสูดอากาศสดชื่นสดชื่น เซลฟี่หรือเช็คอินอุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้ด้วย เพราะจะมองเห็นทั้งเขาทั้งต้นไม้รอบๆ รวมถึงเส้นทางเข้าอุทยานหลวงราชพฤกษ์ที่มีต้นไม้ที่ปลูกเรียงรายยาวเข้ามากว่า หนึ่งร้อย ต้น ยิ่งตอนนี้ครับเข้าหน้าหนาวแล้วในช่วงเย็นเนี่ยบอกเลยว่าอากาศเนี่ยดีแล้วก็สดชื่นมากๆครับ และนอกจากนี้ใกล้ๆกันครับ เรายังมีพื้นที่บริเวณลานหน้าทางเข้าอุทยานหลวงราชพฤกษ์สำหรับประเภทกีฬาไม่ว่าจะเป็นจักรยานขาไถ จักรยานเด็กเล็ก โรลเลอร์เบลด หรือสเก็ตบอร์ด คือสามารถเตรียมมามาเล่นในพื้นที่นี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมสวมอุปกรณ์ safety เพื่อความปลอดภัยในการเล่นด้วยนะครับ
และท้ายนี้ครับสำหรับคนที่คิดถึงบรรยากาศการออกกำลังกายท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยอย่าลืมนึกถึงอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแม็กต้องขอตัวไปวิ่งแล้วก็ไปเช็คอินไปถ่ายรูปที่นี่ก่อนครับสวัสดีครับ